สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีน้องเดียนะครับเนาะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะครับเนาะครับเมื่อนี้เอ่ออนันต์ทัวร์กับผ้าพี่น้องมาเล่นฟาร์มคอกงัวเรนเดียร์
ค่ะ
มาเบิงพามาเบิงงัวน้องเดียเอาพี่น้องครับบรรยากาศเมื่อนี้เห็นแปลกๆตา <laughs> คือเปิดตัวเปิดตัวแบบไม่เนาะมื่อนี้งัวมาหลายมาน้องเดีย
ค่ะมื้อนี้บ่หลายค่ะ มีหกเบอร์ค่ะ
งัวบ่หลายมีอยู่หกเบอร์
ค่ะ
อ่ะพี่น้องก็เลยสิพามาบอกมาจาเปิดตัวคุยกับน้องเดียซะก่อนอ้าวน้องเดีย
ค่ะ
อ่าบอกพี่น้องพิกัดเท่า
ค่ะ พิกัดฟาร์มอยู่ที่บ้านประชาพัฒนาค่ะ ตำบลประชาพัฒนา อำเภอวาปีปทุม มหาสารคามค่ะ
อืมพี่น้องจับพิกัดมาเลยเนาะ
ค่ะ
พี่น้องอยู่ทางกอกทางไกลจริงๆเนาะอยากมากอะสามารถจับพิกัดมาคอกวัวเรนเดีย
ค่ะ ค่ะ เป็นพิมพ์คำว่าเรนเดียร์ฟาร์มค่ะ
เออเรนเดียร์ฟาร์ม
ค่ะ เข้ามาได้ทุกมื้อเลยค่ะ
บานนี้รถพาแลนผ่อนนี่เลย
แม่นค่ะ ฮอดหน้าฟาร์มเลยค่ะ
<laughs> เออเอามือนี้มีกันอยู่หกคนเป็นงวดจังไดน้องเดียงวดไทยที่เก่าบ่
แม่นค่ะ เป็นวัวไทยค่ะ มีวัวท้องแล้วก็วัวแม่ลูกค่ะ
อืมครับพี่น้องครับ เป็นงวดไทยคือเก่าเป็นไดน้องเดียอ่าผลตอบรับอ่าเข้าพี่น้องสนับสนุนเขาดีบ่
ค่ะ กะเรื่อยๆอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ปานใด
อืม
แต่ว่าก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มาเม้นให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชมฟาร์ม ชื่นชมน้องเดียเนาะค่ะ
อืม
ขอบคุณหลายๆจ้า
ก็สัญญาว่าก็สิหางัวมาให้พี่น้องไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ครับพี่น้องที่เก็บเงินอยู่หรือติดตามอยู่รอเงินพ่อซะก่อน
ค่ะ
จังค่อยมาน้องเดียน้องน้องน้องเดียกันเลยเนาะ
ค่ะ จั่งซั้นก็ได้ค่ะ
อืมก็หาให้มางัวเฮากับเขาออกซุมื้อเนาะ
แม่นค่ะ
อืมเทิงย่ำเข่าเทิงน้ำออกซุมื้อนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับมื้อนี้บรรยากาศพี่น้องเด้อครับบรรยากาศมื้อนี้มันสิครึมๆแน่จักหน่อยน้องเดียเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ครึมๆมันภาพแจ้งบ่เนาะนี่เนาะพี่น้องเห็นน้องเดียงามบ่นี่
<laughs> เป็นคือฝนสิตก
เออเมื่อเบิ่งตัวจริงเด้อครับเด้อ
ค่ะ
งามกว่าในรูปเด้
<laughs>
<laughs> สิงามกว่านี้อันเถอะครับเอา
ค่ะ
ครับเป็นนี่ก็มาบอกมาจามาพูดคุยกับน้องเดียเอาซื้อง้อจากเล่นเดียไปรับประกันยังไงแน่น้องเดีย
ค่ะ การรับประกันของฟาร์มกะสำหรับวัวท้องหนูรับประกันท้องให้ทุกโตค่ะ ตรวจท้องแล้วมีคลิปตรวจท้องแล้วกะสำหรับวัวโตแม่ก็รับประกันมดลูกให้ค่ะสองเดือน ตำหนิภายนอกก็รับประกันให้ทุกโตหนึ่งเดือนค่ะ
โอ้พี่น้อง <coughs> รับประกันมดลูกอยู่สองเดือนนี่ถือว่า ถือว่ามีบ่มีฟาร์มใดที่รับรับฮอดสองเดือนเนาะ
แม่นค่ะ
ส่วนมากเขาสิรับเจ็ดมื้อสิบห้ามื้ออย่างโดน
ค่ะ
ของน้องเดียเนี่ยสองเดือน <coughs> ถือว่าโอ้คัก
สองเดือนเลยค่ะ
พี่น้องคักได้จากนี้ไปก็คืออุ่นใจสบายใจได้
แม่นค่ะ
มีปัญหาโทรมาเลยเนาะ
แม่นค่ะ
บ่มีหลบ
บ่หลบค่ะ หน้าฟาร์มก็มีชัดเจนค่ะ
อืมบ่มีหลบปัญหาครับปัญหายังเกิดขึ้นโทรมาเลย
ค่ะ
อยู่ในสองเดือนนี่
ค่ะ แม่นค่ะ
เขารับประกันซุแนว
ค่ะ
นี่นะครับก็คือดีหมองนี้แหละครับซื้องัวจากเล่นเดียฟาร์มก็คือนี่ละดีหมองนี้ละ
ค่ะ
ปัญหาเป็นยังขึ้นมาเคลมกันได้เนาะ
แม่นค่ะ
สมมติไปอยากโอ้อยากเปลี่ยนตัวใหม่ได้บ่ตืมเดี๋ยวถ้าพูดหน่อยเพื่อใหญ่เนาะ
ค่ะ
ตืมก็สิตืมให้ หรือผู้ใด อ่าอยากเปลี่ยนเป็นตัวใหม่อยากเปลี่ยนแม่ลูกอยากเปลี่ยนแม่ท้องสิ เล่นเดียก็รับฟาร์มรับรับรับคืนน้องเดียเนาะ
ค่ะ ก็ลองโทรมาพูดคุยกันได้ค่ะ
ลองโทรมาพูดมาบอกจากัน
ค่ะ
ทุกอย่าง จบที่การเจรจา
ค่ะ <chuckles>
<laughs> พี่น้องอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มเว้าอย่าเพิ่มคิดไปก่อนเด้อ ต่อได้เป็นตาต่อบ่ได้อย่าเพิ่มเว้าไปก่อนนะครับเนาะ
<chuckles> ค่ะ
บางครั้งเฮาเห็นอาจสิบ่คือเฮาคิดก็ได้เนาะ
ค่ะ
เฮาคิดอาจสิบ่คือเห็นก็ได้บางครั้งว่า ตัวนี้ ต่อได้บ่เนาะอาจสิต่อได้หลายก็ได้
ค่ะ
มันอยู่ที่ความ โทรมาดอกจริงใจกันเนาะ
แม่นค่ะ
เผลอๆโทรมาคุยกันนี่อาจสิต่อได้หลายก็ได้
ค่ะ
อ่า นี่ครับก็เลย อ่ะคลิปนี้บ่หลาย บ่หลายโต
ค่ะ
เลยอุ้ย โอ้จ๋าพาที่กันจักหน่อยครับ
ค่ะ
บัดนี้เฮาพาพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งแล้วน้องเดียวเนาะ
ค่ะ
ขับไปเบิ่งพร้อมกันเลยครับพี่น้อง อ่าครับบัดนี้เริ่มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
หลังจากเว้าจ๋าพาที่กับน้องเดีย ตัวแรกครับเบอร์หนึ่งครับ
ค่ะ เบอร์หนึ่ง
แม่นี่งัวท้องบ่น้องเดีย
ค่ะ เป็นวัวแม่มานเจ็ดเดือนค่ะ
โอ้ท้องแก่ๆเลยต้นนี้เนาะ
ค่ะ
ครับท้องแก่ๆซื้อไปกินน้องครับเบอร์หนึ่งนะครับเด้อ
ค่ะ
อ่ะหน้าแดนครับ
ค่ะ
รูปหัวใจเป็นต้นนี้ไหม
ค่ะ
อู้งามตัวนี้
งาม งาม
หน้าแดนเป็นรูปหัวใจบาดนี้ขอบตาขอบหูดำ
ค่ะ ค่ะ
สวงกระด้างเด้อครับเด้อบาดนี้จำง่ายเลยงวดตัวนี้
ค่ะ
หน้าแดนสวงด่าง สูงหลายไหมน้องเดีย
สูงอยู่ประมาณร้อยสิบห้าค่ะ
อ่าความสูงนะครับเด้อ อยู่ประมาณร้อยสิบห้าอ่านี่ครับนี่
ค่ะ
ห้อยสวงคนถึงอย่างน้องเดียนี่ถึกไฟบ่เหรอ
ถูกตำกันประมาณเนี้ยค่ะงัว
โอ้
มัน มันซูนกัน
มันต่ำกันติ
ค่ะ
เอ้ยมาหากันเนาะ ลูกใดน้องเดียในท้องนี่
เป็นท้องแรกเลยค่ะ
เป็นงัวท้องแรกลูกแรกครับซื้อไปรุ่นรุ่นแม่นี่
แม่นค่ะ
น่าใส่ลูกงามได้เพราะว่า ไอ้ขอบตาขอบหูเครื่องเพชรดำล่ามปึ๊ดเลยครับพี่น้องเลยเบิ้ง
ค่ะ
โอ้มันนี่ติดโบสหลายเด้อครับแม่นี่ครับนี่
ค่ะ
ในราคา
ราคาเปิดไว้สองหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ
นี่ครับสองหมื่นหนึ่งพันครับ
ค่ะ
มีเงินถึงสองหมื่นครับ หนึ่งพันบาทนี่
แม่นค่ะ
ได้งัว แม่ท้อง
ท้องแก่ๆเลยค่ะ
ท้องแก่ๆอ้าวเขาทานนะครับนี่คือเบอร์หนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับบัดนี้จากหลังจากเบิ่งแม่ม่านแล้วมาเบิ่งแม่ลูกเด้พี่น้องบัดนี้
ค่ะ
ครับแม่ลูกลูกเพศผู้
เบอร์ เพศผู้ค่ะ เบอร์สอง
เบอร์
เบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
เบอร์นี้ซื้อสองได้สามเด้อค่ะ แม่เพิ่นกำลังท้อง
ซื้อสองโต
ได้สามค่ะ
ได้สามโต
ค่ะ รับประกันท้องค่ะ
ขันเฮาวงซีขึ้นรับประกันทองเนาะ
แม่นค่ะตรวจท้องเรียบร้อย
อืมครับ ลูกตัวใดเพิ่นครับเนี่ย
อันนี้ลูกในท้องเป็นท้องที่สองค่ะ
โอ้ลูกตัวนี้ตัวแรก
แม่นค่ะ
ในทองเป็นตัวที่สอง
ค่ะ
ครับสูงหลายไปเนาะแม่เพิ่นนี่เนาะ
สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าค่ะ
อืมแม่สูงอยู่ร้อยยี่สิบห้าส่วนลูกที่เห็นอยู่นี่
ค่ะ
กะจักเดือนแล้วน้องเดีย
อายุประมาณหกเดือนกว่าค่ะ
อยู่ว่างๆหกเดือนเนาะน้องเดียเนาะ
ค่ะ
นี่อ้าวพี่น้องครับ ขั้นอยากได้ งัวแม่นี่ครับ แม่นี่เป็นงัวลูกแรกลูกตัวที่สองในท้องลูกแรกเพิ่นเป็นตัวผู้ได้พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ไปรุ่นกันตัวที่สองครับขั้นแม่นเพิ่นสลับให้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ ต้องได้ลูกแม่
ขั้นแม่นเพิ่นสลับให้จังใดกับเป็นลูกตัวแม่แท้ผมว่าคุ้ม
ค่ะ แม่นค่ะ
คุ้มค่าครับตัวนี้
<laughs>
ในราคาเท่าไหร่น้องเดีย
ราคาเปิดไว้สามหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสองพันห้าร้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับ บรรไทยอ้าวงัวไทยด้วยครับเด้อ นมดีชัดเจนเนาะ
ค่ะ
เล็บนมเขาหนาอ้าวเขาท่าครับดี ครับบาทนี่มาเบิงโตที่ สามเบอร์สามเด้อพี่น้องเด้อ
สาม ค่ะ
เป็นงัวแม่ลูกลูกเพศ
ลูกเพศเมียค่ะ
อ่ะ ลูกเพศแม่ครับแม่นี่กับประเภทที่ให้ลูกดี
ค่ะ
ให้ลูกดีลูกงามแม่เพิ่นกะสีเม็ดเข่าครับ
ค่ะ
ลูกเพิ่นหลังแดงจึงครึง ขอบหูขอบตาดำได้ครับลูกติดโบด
แม่นค่ะ
ลูกตัวใดเพิ่นน้องเดียวนี่
เป็นลูกแรกเลยค่ะ
เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องเบอร์สามครับเป็นงัวลูกแรกได้สดๆครับแม่สูงหลายไปเลยน้องน้องเดียว
ค่ะ สูงประมาณร้อยยี่สิบหกค่ะ
แม่สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบหกครับ
ค่ะ
พี่น้องสนใจ อยากได้งัวแม่ลูกลูกแม่คมนี่
ค่ะ
ราคาเปิดไว้หลายไปเลยน้องเดียว
ราคาเปิดไว้สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทค่ะ
สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ
นี่เอาเบาๆครับราคาเกษตรกร พี่น้องจับต้องได้ครับผู้เงินหน่อยทุนบ่สูง
ค่ะ ค่ะ
ผู้เงินหลายทุนหลายก็ซื้อได้ครับ ขั้นแม่นมัก
ค่ะ
ทักมาครับมาหาน้องเดีย
ค่ะ
อยากมาเบิ่งตัวจริงมาเบิ่งตัวจริงมาจับมาบาย ได้ครับที่อยู่แจ้งไว้ต้นต้นคลิปนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับเบอร์ต่อมานี่ เป็นเบอร์สี่เป็นโคมแม่ลูกลูกเพศ
เพศผู้ค่ะ
ผู้ เป็นโคมแม่ลูกลูกเพศผู้ลูกตัวนี้ลูกลูกตัวที่เท่าใดเพิ่นน้องน้องเดียนี่
ลูกนี่บ่หนึ่งกับสองค่ะ ประมาณนี้
อืมเอา เบอร์หนึ่งกับสองน่าจะ
ค่ะ น่าจะ
เป็นงัวลูกที่สองผมจากเบิ่งจาก
ค่ะ
ผิวหนังเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อาจจะลูกที่สอง แม่สูงหลายไปได้น้องเดีย
สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบหกค่ะ
สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบหกครับ
ค่ะ
โคมงัวไทยอีกโคมหนึ่งครับ ให้ลูกดีแม่นี่
ค่ะ
ให้ลูกให้แน่ คันพี่น้องเอาไปใส่เลือดร้อยนี่ ผมว่ามันสิ ตรงเติบได้ลูกเพิ่นเนาะ
ค่ะ
สิเป็นตะเบิงขึ้นกว่าเก่าอยู่ได้ผมว่านี่
แม่นค่ะ
เบอร์ที่สี่ครับพี่น้องแม่ลูกลูกเพศเมียครับ
เพศผู้ค่ะ
ลูกเพศผู้พี่น้อง แม่ลูกลูกเพศผู้แต่ว่าแม่เพิ่นสิจอยอยู่ได้จักหน้อยเนาะน้องเดียเนาะ
แม่นค่ะ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
ลูกกินนมยนบ่
ค่ะ กินอยู่ค่ะ
อ่าเป็นลูกตัวที่สองนะครับโตต่อไปน่าจะเป็นตัวที่สามครับ
ค่ะ
ถ้าพี่น้องทับเอาน่าจะได้ ลูกเพศเมียนะครับเด้อแม่ลูกโคมนี่
ค่ะ
เด่นๆก็คือให้ลูกมาดีพอสมควร
แม่นค่ะ
อืม สีออกออกสีแดงแม่เพิ่นกับสีเม็ดเขาเนาะ
ค่ะ
ราคาเปิดไปแล้วเป็นน้องเดีย
ราคาเปิดไว้ สามหมื่นห้าร้อย บาทค่ะ
สามหมื่นกับอีกห้าร้อยครับ
แม่นค่ะ
นี่เบาๆครับ สามหมื่นกับอีกห้าร้อยครับแม่ลูก ลูกเพศผู้ครับ
ค่ะ
น่าจะซื้อไปน่าจะพร้อมผสมได้เนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งจากลูกเพิ่นก็ สี่หาเดือนละมั้งเนาะ
แม่นค่ะ ลูกสี่เดือนกว่าแล้วค่ะ
อืม น่าจะซื้อไปพร้อมผสมเลย
ค่ะ
ครับ แม่ต่อมาโตต่อมาครับเป็นชาเล่
ค่ะ เบอร์ห้าค่ะ
เบอร์ที่
ห้าค่ะ
ห้า พี่น้อง ผู้ที่มักงัวเล่สายเล่สายกัดครับ อ่ะแต่ละคนกับมักเพื่อกันนี่ครับ
ค่ะ
น้องเดียนำมาให้เบิ่งเราเด้อครับเด้อ
ค่ะ เป็นแม่ม่านห้าเดือนค่ะ
เป็นเล่ม่านท้องห้าเดือน
แม่นค่ะ
ก็ถือว่าแก่เติบเนาะ
แม่นค่ะ
อืมกายเคิงมาแล้วครับ ท้องห้าเดือน
ค่ะ
สูง
สูงอยู่ประมาณ ร้อยสามสิบสี่ ค่ะ
มีรอยสามสี่
แม่นค่ะ
เอาแม่นี่เด้อครับการได้เล่เพิ่นเด้อครับเด้อ ดังแดงเครื่องหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เขานี่แดงทั้งสองเขาครับ
ค่ะ
ขนตาแดงขอบหูขนเขา เล็บกระแดงนี่พี่น้อง
ค่ะ
ก็ถือว่าได้เล่มาหลายเติบ
ค่ะ เลือดสูงค่ะ
อ่า เลือดเล่เพิ่นมาหลายเติบด้วยครับเด้องัวเล่นี่ให้ไปทับเอาบามันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่ง
ค่ะ
เบิ่งฝ้อยหางเพิ่นกระแดงนี่พี่น้อง
ค่ะ
เป็นเล่สีไหมครับแม่นี่ท้องจักเดือนแล้วน้องเดีย
ท้องห้าเดือนรับประกันท้องค่ะ
ท้องอยู่ห้าเดือน
ค่ะ
รับประกันท้องอ่ะขั้นแม่นพี่น้องอยากได้ครับ
ค่ะ
สั่งจองส่งให้เลยราคาเปิดเวลาไปน้องเดีย
ราคาเปิดไว้ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับ
แม่นค่ะ
ราคานี่ส่งหอดบ้านกัก
ค่ะ
ส่งหอดคอกเลยพี่น้องคอกอยู่ทงให้ทงหน้า ทางแคบๆว่าถ้าทางรถไปได้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ ไปได้หมดล่ะค่ะ
คันแม่นมีเลีอันคันแม่นอยู่อันขาแม่น้ำคันมีเลี้ยก็สิเมาเลี้ยส่งให้
<laughs>
<laughs> คือบริการเต็มที่แน่น้องเดียวเนาะ
แม่นค่ะ
อ่า บริการเต็มที่ครับเบอร์หาเนาะครับเนาะเล่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับเบิงโคมต่อไปตัวต่อไปครับ ครับบัดนี้ มาเบิงโคมที่เท่าไรน้องเดียวนี่
เป็นเบอร์หกค่ะ เบอร์สุดท้ายของคลิปนี้
เบอร์เบอร์เบอร์หกเนาะ
ค่ะ
อ่าเบอร์เพิ่นล้นครับลูกเพิ่นเฟียเบอร์หก
อ๋อค่ะ
เป็นโคมแม่ลูกกันบ่
แม่นค่ะ เป็นโคมแม่ลูกผู้ค่ะ
พุ่นตีลูกเพิ่นน่ะ
แม่นค่ะ นั่นค่ะ ลูกชายเพิ่น
โอ้ลูกแดงจึงครึ่งต้นนี่แม่
แม่นค่ะ
เป็นโคมแม่ลูกลูกเพศผู้นะครับเด้อลูกตัวใดเพิ่นเนาะนี่เนาะ
ค่ะ เป็นลูกที่สองค่ะ
ลูกตัวที่สอง
ค่ะ อายุเก้าเดือน
อายุเก้าเดือนโอ้โคมนี่สูงเลยครับพี่น้องพุ่น
แม่นค่ะ
เป็นง่วงกระทบมา เทิงเมียเทิงลูกเลยเนาะ
ค่ะ
เครื่องดำติดเต็ม
แม่นค่ะ
นี่ครับ กระทบผู้ใดมักสายกระทบสายหูจักน้อยนี่ครับเด้อกระทบมาหน่อยนึงอยู่ดอก
ค่ะ
ง้อซุ่มนี่นี่ได้โค้งสร้างไงครับ
แม่นค่ะ
ได้โบสถ์ได้โค้งสร้างไง บานนี้พี่น้องหันมาโค้งสร้างไงสิครับหาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ละครับ
ค่ะ
ทับเอาตะลูกตะเต้ามันก็ได้ครับนี่
แม่นค่ะ
มันให้ลูก โค้งสร้างดี
ค่ะจ่ายลูกก็ให้เม็ดสีดีค่ะ
ยัดบามันเข้าไป นั่นลูกครับอันลูกไอ้ไอ้ตัวที่เท่าไรเพิ่นนอนนี่เนาะ
เป็นลูกที่สองค่ะ
เป็นลูกตัวที่สอง
แม่นค่ะ
โอ้แดงจักเดือนแล้วก็น้องเดีย
เก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือน
ค่ะ
ลูกตัวที่สองเก้าเดือนแม่สูงหลายปานใด
สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าค่ะ
สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
ประมาณเนาะพี่น้องเนาะร้อยสี่สิบห้าครับ เทิงแม่เทิงลูกโคมนี่เปิดไปหลายปานใดน้องเดีย
ค่ะ โคมนี้เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
แม่นค่ะ
ราคา ต่อรองได้ทุกตนทุกโตพร้อมส่งนะครับเด้อ
แม่นค่ะ ค่ะ
เบิ่งช่วง ลางเพิ่นนะครับพุ่นนะโอ้ย้อนอ่านตานี่ครับเล็บสภาพเล็บเอาเข่าทาครับ
ค่ะ ค่ะ
เล็บดีพอสมควร นะ นี่ครับขอบตาขอบหูดำเทิงแม่เทิงลูกครับนี่
ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้ลูก กับแม่นี่แม่นี่ก็สิประเภทว่าบ่ได้เก่งน้ำเลี้ยงไปเนาะ
แม่นค่ะ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยผู้ใดหญ้าหลายหลายก็เอาไปขุนขึ้นค่ะ
อืม มองพี่น้องเด้อครับ มองมุมกลับเด้อครับงัวจอยจังซี่ ขันยาดีครับขันสีอ่องต้องขึ้นบัดราคาบัดเป็นโฮมให้แน่สิเนี่ย
แม่นค่ะ
<laughs> ครับโค้งไงสิไปทับบลูมันครับเพราะว่า
ค่ะ
ให้ลูกให้เขาท่าเติบเด้
แม่น จ่ายลูกดีค่ะ
เออใจลูกให้แน่อยู่เด้นี่
ค่ะ
ราคาอีกทีนึงครับ
ราคาเปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทค่ะ
ครับพี่น้องครับสนใจทักมานะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับพี่น้องสุดท้ายท้ายสุดมื้อนี้มีเบิ่งกันอยู่ที่หกคม
ค่ะ
คมนี้คมสุดท้ายพอดี
ค่ะ
พี่น้องมักคมใดสั่งจองได้อ่ะพี่น้องน้องเดียมี ฝากพี่ฝากตอนน้องเข้ามียังฝาก
ค่ะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่เบิ่งคลิปนี้แล้วมักตัวใดอยากได้ตัวใดก็โทรเข้ามาพูดคุยต่อรองกันได้ทุกตัวค่ะ แล้วก็ส่งให้ฟรีร้อยโลคือเก่าค่ะ หรือว่าผู้ใดอยู่ละแวกใกล้ๆอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็สามารถเข้ามาฟาร์มได้ทุกมื้อค่ะ
อืม
พิกัดก็ค้นหาในแอปแผนที่พิมพ์คำว่าเรนเดียร์ฟาร์มค่ะ หรือถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็โทรมาสอบถามเส้นทางกับหนูได้ตลอดค่ะ
อืมอ่ะพี่น้อง ขันข้อมูลอยากรู้ข้อมูลมองตัวใดเพิ่มเติม
ค่ะ
ก็โทรมา
ค่ะ
ส่วนเบอร์ผมขึ้นฐานนะครับเนาะครับพี่น้องก็ให้ร่ำร่ำรวยๆอ่าสุขภาพดีๆเด้อครับพี่น้องเด้อเงินทองอะไรมาหาคือสายน้ำนี่ครับ พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้ผมมานั่งทั่ว คอกงัวเล่นเดียน้องเดียสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ